สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ หก มีนาคมนะคะ สองห้าหกห้า ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดเลยนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบค่ะ คนวันอาทิตย์มีสี่ดาบนะคะ มี ควีนไม้เท้านะคะ แล้วก็มีห้าเหรียญนะคะ คนวันอาทิตย์นะเขาบอกช่วงนี้คนวันอาทิตย์อาจจะมีเป็นวันพักผ่อนก็ได้นะคะนะหรือว่าเป็นวันหยุดหรือว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของการลางานหยุดงานนะคะนะคะ หรือว่าไปเที่ยว have vacation อะไรก็ว่าไป holiday เนาะนะคะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่สบายป่วย admit นะคะนะก็เป็นได้นะคะ อาจจะไปหาหมอหาหมอก็เป็นได้นะคะ ช่วงนี้การงานก็ยังดีอยู่ทำไปได้เรื่อยๆนะคะ ถึงแม้จะมีเรื่องผิดปกติภายในบ้างนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของความ ไม่ค่อย ดีทางด้านการเงินสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามีความลำบากใดๆเกิดขึ้นในในชีวิตช่วงนี้ในช่วงวันนี้นะคะ อาจจะขอเป็นไพ่ทักพิเศษดีกว่านะคะ เรื่องการเงินอาจจะไม่ค่อยคล่องอ่ะมีความไม่ค่อยฟรี ไม่ค่อยสบายเนื้อ ไม่ค่อยสบายตัว ไม่ค่อยสบายใจนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นจากพัฒนาการของตัวคุณเองนะคะ หรือไพ่ทักเตือนว่าคุณน่ะบางทีทำอะไรเนี่ยที่มันไปผูกมัดหรือไปติด นู่นติดนี่เนี่ยนะคะก็คือเป็นเพราะตัวเองนะคะนะมันเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเราเองการตัดสินใจของเราเองนะคะ บางทีไปรับปากใครเขาไว้นะคะอ่าพูดไปแล้วก็ต้องทำตามนั้นก็คือเลยไม่ค่อย ก็เลยเหมือนกับเดือดร้อนตัวเองนั่นเองนะคะ แต่ก็อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะมันถ้ามันจะแก้ไขมันต้องแก้ที่ตัวเราเองเท่านั้นเองนะคะ ตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์สามใบ คนวันจันทร์มี Chariot นะคะ มีหกไม้เท้านะคะ มี ห้าดาบนะคะอ่าเขาบอกคนวันจันทร์นะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ วันนี้นะหรือบางคนไม่ได้เดินทางไปไหนก็อาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับยวดยานพาหนะ บางคนออกรถใหม่นะคะ บางคนก็ทำอะไรกับรถนี่แหละเนาะนะคะ อาจจะไปจองรถอาจจะไปดูรถอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนนะคะวันนี้เป็น big day เนาะมันจะเหนื่อยหน่อยนะคะนะมี Six Six of Wands นะคะก็คือเรื่องของการงานมีความยืดหยุ่นดีนะคะการงานอาจจะดีขึ้นนะคะ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ แต่เรื่องของภาระหน้าที่นะคะ มันก็มีเข้ามาแหละเพราะมันได้ Five of Swords เนาะมันก็จะมีเรื่องของการที่จะต้องไปรับหน้าเสือแทนใครไปแก้ไขปัญหาให้ใครนะคะ ไปทำงานแทนใครหรือว่า เขาทุ่งอ่าเขาเทให้เราอะรับภาระอยู่เพียงลำพังนะคะ ก็ทำทำไปเถอะเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องเจออยู่แล้วไม่ต้องหน่อยนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง อ่ามีเรื่องของ Emperor นะคะ อ่าก็เรื่องของหน้าที่การงานนะคะโดดเด่นนะผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเรื่องงานนะค่อนข้างดีแหละค่ะนะคะเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยดีนะคะนะหรืออาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่ให้ความเมตตาดีก็ได้นะเจ้านายดีนะคะหรือว่าการงานการต่างประเทศเด่นนะคะอ่า ใช่ต่างต่างต่างประเทศเด่นแล้วก็เรื่องของอ่าผู้ใหญ่ให้ความเมตตาก็เป็นไปได้นะคะตามนี้เลยนะคะอ่าต่อไปคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารมี เด็กถือไม้เท้า มี ราชินีดาบนะคะ มี Emperor อ่ะมี Temperance ค่ะประทานโทษนะคะเขาบอกว่า อ่ะคนวันอังคารเนี่ยช่วงนี้นะคะกรำงานหนักนะคะหรือว่าจดจ่อจะจิตใจจดจ่อหรือ focus on งานมากๆเลยนะคะนะเป็นคนดีขององค์กรนะคะช่วยเหลือองค์กรได้เป็นอย่างดีนะคะหรืออีกนัยหนึ่งท่านรออะไรบางอย่างอยู่นะคะรอฟังข่าวนะคะรอผลลัพธ์หรือว่ารอการมาของอะไรบางอย่างอยู่นะคะเขาบอกว่าต้องรอหน่อยนะคะแล้วก็จะได้ ข่าวนั้นๆหรือผลลัพธ์นั้นๆนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของอ่าราชินีดาบนะคะคนนี้ก็เรื่องของมูดต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะคะหรือว่าคนหน้าตึงๆเราอย่าไปเข้าใกล้นะคะมี temperance ดีมันดีขึ้นนะนะคะก็เตรียมตัวไพ่ทักพิเศษให้คนวันอังคารหนึ่งใบนะคะ ไพ่ทักพิเศษอยากบอกอะไรนะคะไพ่บอกว่าระวังเรื่องของความตั้งการตั้งความหวังหรือว่าการคาดหวังบางทีมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราหวังหรือบางทีเนี่ยเราเปิดใจให้กับสิ่งที่ มันมีค่าอยู่แล้วเนี่ยน้อยเกินไปนะคะไปมองอย่างอื่นมากกว่านะคะเราก็จะผิดหวังได้เพราะฉะนั้นไพ่ตักไพ่ทักเตือนให้คุณเนี่ยรู้จักเปิดใจนะคะให้โอกาสตัวเองให้โอกาสกับสิ่งที่มันมีค่ากับคุณนะคะถึงบางทีเนี่ยคุณมองไม่เห็นค่ามันเนี่ยก็ลองให้โอกาสมันนิดนึงนะคะมันอาจจะดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้นะต่อไปไปต่อที่คนวันพุธนะคะ คนวันพุธสามใบนะคะ มีราชินีเหรียญ มีเดอะฟูลนะคะ มีสามดาบนะคะเขาบอกว่าคนวันพุธเนี่ยนะมีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยมีเรื่องของการต้องเสียเงินแหละวันนี้นะคะหรือที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะแบบว่าช้อปปิ้งหนักมากก็เป็นได้นะนะคะวันนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางอีกนะคะเที่ยวเล่นเย็นใจหรือว่าไปช้อปปิ้งนั่นแหละนะนะคะเดินทางใกล้ๆได้หมดนะคะแล้วก็ในส่วนของอ่าสามดาบก็จะมีเรื่องของระวังการถูกหลอกถูกลวงนะคะบางทีเขาหลอกให้คุณซื้อของหรือเปล่านะนะคะหลอกให้อ่าเจ็บช้ำน้ำใจก็ได้นะมารู้ทีหลังมันเจ็บใจอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือเขาบอกว่าระวังมีดบาดอ่ามีดบาดกระดาษบาดประตูหนีบนะคะขูดหินปูนนะคะบีบสิวได้หมดนะเลือดออกนิดนึงอ่ะวันนี้นะคะจะต้องมีอ่าถ้าไม่เป็นเรื่องทางใจก็เป็นเรื่องทางกายนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าเขาบอกว่าความระวังเรื่องของความดื้อรั้นนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางจริงๆก็เป็นได้ด้วยนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปคนวันพฤหัสนะคะสามใบ นะคะมี The Moon นะคะ มีเจ็ดดาบนะคะ มี สิบเหรียญนะคะ อ่าเขาบอกว่าคนวันพฤหัสนะช่วงนี้คิดมากคิดเยอะคิดมากเกินไป บางคนมีความฝันแม่นยำมีลางบอกเหตุนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโยกย้ายหรือว่าขนส่ง transfer delivery นะคะนะอาจจะมีเรื่องของระวังต้องระวังเรื่องของการไปลืมของด้วยนะฮะนะแล้วก็สิบเหรียญก็ได้ลาภแหละค่ะโชคลาภเงินทองหรือบริวารสัตว์สองเท้าสี่เท้านะคะ ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ เงินมาแหละคุณนะมีโชคค่ะนะคะ ต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์มีสิบถ้วยนะคะ มีราชินีเหรียญนะคะ มีแปดดาบนะคะคนวันศุกร์เขาบอกว่าช่วงนี้อุดมสมบูรณ์ดีพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวดีความรักดีนะคะ เรื่องของครอบครัวมีความสุขดีนะหรือบางคนอาจจะเกิดความสุขสำเร็จใดๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์นะบางคนแต่งงานนะคะที่ผ่านมานะนะคะ ช่วงนี้เขาบอกจ่ายเยอะหน่อยนะเงินนะคะ มีเรื่องใช้จ่ายสูงนะคะ แล้วก็มีเรื่องของแปดดาบก็ต้องระวังเรื่องของการพัฒนาการตัวเองเพราะฉะนั้นพูดจาอะไรก็ต้องระวังคำพูดของตัวเองมันจะรัดตัวเองนะคะ มันจะทำให้คุณไม่ฟรีไม่สบายตัวไม่สบายใจได้นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงนะคะ อ่าระวังเรื่องปุบปับฉับพลันค่ะที่ทำให้ตกอกตกใจด้วยนะคะ เกิดขึ้นได้นะคะต่อไปคนวันเสาร์นะคะสามใบ คนวันเสาร์มี Temperance นะคะ มีหกเหรียญนะคะ มีหกถ้วยนะคะคนวันเสาร์ก็ทรงๆเนาะ Temperance เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะอ่าหรืออาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะนะแล้วก็อาจจะมีการ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แล้วมันจะดีก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะคุณคุณควรต้องเปลี่ยนถ้ามันขึ้นเป็นไพ่เป็นอ่าแหมใครแย่งพูดเลย <laughs> นะคะ คือมันถ้ามันขึ้นเป็นไพ่เจ้าชะตาเนี่ยให้คุณปรับเปลี่ยนมุมนู่นนี่ฮวงจุ้ยสักนิดนึงนะคะแล้วทุกอย่างมันจะดีนะคะอ่าแล้วก็มันขึ้นเป็นหกเหรียญอย่างนี้นะคะก็มีเรื่องของการทำบุญก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเราไม่ไปให้เขาเขาก็จะมาให้เราแบ่งปันนู่นนี่นั่นนะคะมีหกถ้วยอีกนะคะมีการดูแลทรีตกันเป็นอย่างดีระหว่างคุณและบริวารของคุณนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่ามีเรื่องของคนรักนะระวังคนรักให้โชคให้ลาภให้เงินให้ทองหรือว่าคนรักอาจจะให้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะหรือบางคนได้พบรักพบเจอคนถูกใจคนพิเศษนั่นเองนะคะตามนั้นเลยนะคะจบแล้วเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างนะคะเพราะแม่หมอก็พูดแบบเนาะรีบหรือเปล่า <laughs> พูดแบบรถด่วนนะคะลิ้นพันกันต้องขอโทษด้วยนะคะวันนี้นะวันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ